สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้สิมาเฮ็ดซุปเห็ดกินจ้า ซุปเห็ดกะเป็นเห็ดไอ้ อีหยังภาษาอังกฤษเขาเอิ้นไอ้ hen mushroom นี่เลยจ้ะ อันนี้ฉีกเป็นชิ้นไว้แล้ว สิมาหั่นซุป ต้มซุปนะจ๊ะ นี่จ้ะ หั่นเรียบร้อยแล้วก็สิไปต้ม สิต้มใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยจ้ะ กะปลากระป๋อง ป่นใส่ปลากระป๋องจ้ะ เอาใส่จักหน่อย ต้มใส่นำกัน จ้ะ ปิดให้มันเย็นก่อนจ้ะ แล้วให้มันเย็นก่อน คั่วบักพริกใส่ซุปจ้ะ ใส่ปลาลงไปตำก่อนจ้ะ ตำแหละ อันนี้เป็นปลากระป๋องนะจ้ะ ใส่ปลากระป๋อง โอเค นี่เลยจ้ะ จะสิตำ ตำก็บ่ถนัดปานใดดอกเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าใส่มือเดียวตำ เด้อ ตำก่อน ใส่ผงนัวจ้ะ ใส่ข้าวคั่วจ้ะ ใส่น้ำซุปนิดจักหน่อยจ้ะ น้ำซุป น้ำต้มปลาร้า ปลาร้าใส่จักหน่อย ผักกะจะมีผักชี ผักชีฝรั่งแล้วก็หัวหอมแค่นั้นนะจ้ะ เอาเท่าที่มีนะจ้ะเนาะ ใส่เท่าที่มี ซิมมันก่อนนะจ๊ะ น้ำปลาจักหน่อย โอเค รสชาติเห็ดอันนี้ก็สิคล้ายๆกับเห็ดกระด้างเนาะจ้ะเนาะ คล้ายๆกับเห็ดกระด้าง เห็ดกระด้างเห็ดขอนซุปบ้านเฮานี่แหละจ้ะ โอเค พอแล้วล่ะ นี่แหละจ้ะหน้าตาซุปเห็ด เอ Hen mushroom Hen mushroom เนาะจ้ะเนาะอันเนี้ยคล้ายๆกับเห็ดขอนเห็ดกระด้างที่เฮาซุปกินนั่นแหละจ้ะ โอเคจ้า